สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูตู่คุณครูนงเยาว์ไสจำปา มาพบกับนักเรียนเช่นเคยนะคะในบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบอกจำนวนเงินเป็นบาท และสตางค์ค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ การบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์ การบอกจำนวนเงินอาจบอกเป็นบาทเป็นสตางค์หรือบาทและสตางค์ เงินจำนวนหนึ่งสามารถแสดงด้วยธนบัตร หรือเงินเหรียญได้หลายแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์ เรามา ทบทวน ธนบัตรและเงินเหรียญชนิดต่างๆกันก่อนนะคะนักเรียน ธนบัตรชนิดราคาต่างๆสังเกตจากสีของธนบัตร และตัวเลขระบุจำนวนเงินที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลัง ธนบัตรที่นักเรียนเห็นอยู่นี้เป็นธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาท มีค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ รูปร่างของธนบัตรเป็นอย่างไรคะนักเรียน นักเรียนเคยสังเกตไหมคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ และสีของธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาทนี้ เป็นสีใดคะ ค่ะ เป็นสีเทา ตัวเลขที่แสดงบนธนบัตรเป็นตัวเลขใด จะเป็นตัวเลข หนึ่งพัน เป็นทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกค่ะ
จากรูปภาพที่นักเรียนเห็นต่อไปนี้ เป็นธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย บาท มีค่า ห้าร้อย บาท นักเรียนสังเกต ธนบัตร ด้านหน้าและด้านหลังให้ดีนะคะ ธนบัตรชนิดราคาต่างๆ สังเกตจากสีของธนบัตรและตัวเลข ระบุจำนวนเงินที่ด้านหน้าและด้านหลังค่ะ นักเรียนสังเกตว่า รูปร่างของธนบัตรเป็นอย่างไรคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ และสีของธนบัตรเป็นสีใดคะ นักเรียนเคยสังเกตบ้างไหมคะ ใช่ค่ะ เป็นสีม่วง ตัวเลขที่แสดงบนธนบัตรเป็นตัวเลขใด เป็นตัวเลข อาราบิก และเลขไทย ซึ่งแสดงจำนวนเงินที่มีค่า ห้าร้อย บาทค่ะ รูปภาพที่นักเรียนเห็นนี้ เป็นธนบัตรชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท ซึ่งมีค่า หนึ่งร้อย บาท ธนบัตรชนิดราคาต่างๆ ให้สังเกตจากสีของธนบัตร และตัวเลขระบุจำนวนเงินที่ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ รูปร่างของธนบัตรเป็นอย่างไร เป็นรูปสี่เหลี่ยม สีของธนบัตรเป็นสีใดคะ นักเรียนคงจะคุ้นชินกับธนบัตรฉบับนี้นะคะ ใช่ค่ะ เป็นสีแดงค่ะ ตัวเลขที่แสดงบนธนบัตรเป็น ตัวเลขอาราบิก และตัวเลขไทย ที่ปรากฏอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของธนบัตร ที่มีค่า หนึ่งร้อย บาทค่ะ รูปภาพต่อไปนี้เป็น ธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาท มีค่า ห้าสิบ บาท ธนบัตรชนิดราคาต่างๆ สังเกตจากสีของธนบัตร และตัวเลขระบุจำนวนเงินที่ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ รูปร่างของธนบัตร เป็นอย่างไรก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม สีของธนบัตร เป็นสีใดคะ เป็นสีฟ้าค่ะ ตัวเลขที่แสดงบนธนบัตรเป็นตัวเลขใด เป็นตัวเลขอาราบิก และตัวเลขไทยที่ปรากฏอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของธนบัตร ซึ่งมีค่า ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปเป็นธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาท มีค่า ยี่สิบ บาท ธนบัตรชนิดราคาต่างๆ สังเกตจากสีของธนบัตร และตัวเลขระบุจำนวนเงิน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รูปร่างของธนบัตรเป็นอย่างไร เป็นรูปสี่เหลี่ยม สีของธนบัตรเป็นสีใด สีเขียว ตัวเลขที่แสดงบนธนบัตรเป็นตัวเลข อาราบิก และตัวเลขไทย ที่ปรากฏอยู่ ที่ด้านหน้าและด้านหลังของธนบัตร ที่มีค่า ยี่สิบบาทค่ะ
ต่อไปเรามารู้จักเงินเหรียญชนิดต่างๆกันนะคะนักเรียน เงินเหรียญชนิดราคาต่างๆสังเกตจากสี ขนาดของเหรียญ และตัวเลขระบุจำนวนเงินที่อยู่ด้านหลังเหรียญนะคะ นักเรียนดูสังเกตให้ดีนะคะ ให้นักเรียนสังเกตด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญชนิดต่างๆค่ะ เงินเหรียญชนิดราคาสิบบาทจะมีค่าสิบบาท ต่อไปค่ะเงินเหรียญชนิดราคาห้าบาท มีค่าห้าบาท และเงินเหรียญชนิดราคาสองบาทมีค่าสองบาทค่ะ
เงินเหรียญชนิดราคาต่างๆสังเกตจากสี ขนาดของเหรียญและตัวเลขระบุจำนวนเงินที่อยู่ด้านหลังนะคะ เงินเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทมีค่าหนึ่งบาท เงินเหรียญชนิดราคาห้าสิบ satang มีค่าห้าสิบ satang และเงินเหรียญชนิดราคายี่สิบห้า satang มีค่ายี่สิบห้า satang ค่ะ ธนบัตรและเงินเหรียญที่นักเรียนได้เรียนมานี้ เดี๋ยวเราจะ ไป ใช้ในการบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์กันค่ะ เรามาบอกจำนวนเงินกันค่ะ ก็คือการรวมเงินนั่นเองนะคะนักเรียน มีธนบัตรชนิดราคาห้าสิบบาท หนึ่งฉบับและธนบัตรชนิดราคายี่สิบบาทหนึ่งฉบับ รวมเป็นเงินกี่บาทคะ ใช่ค่ะรวมเป็นเงินเจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน มีธนบัตรชนิดราคาห้าสิบบาท จำนวนสามฉบับ เป็นเงินกี่บาทคะ ค่ะเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท และมีธนบัตรราคายี่สิบบาท จำนวนสองฉบับ เป็นเงิน สี่สิบบาท นักเรียนลองรวมเงินสิคะจะเป็นเงินเท่าไหร่ ค่ะ เป็นเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เงินจำนวนนี้ค่อนข้างมากหน่อยนะคะนักเรียน เรามาช่วยกันรวมกันเลยค่ะ มีธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาทจำนวนสองฉบับเป็นเงิน สองพัน บาท ธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย บาทจำนวนสี่ฉบับเป็นเงิน เท่าไหร่คะ ค่ะ สองพัน บาท ธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาท จำนวนสองฉบับ เป็นเงิน หนึ่งร้อย บาท มีธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทจำนวนหนึ่งฉบับ เป็นเงิน ยี่สิบ บาท นักเรียนลองรวมเงินสิคะ จะเป็นเงินเท่าไหร่ ถูกต้องแล้วค่ะ รวมเป็นเงิน สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
เรามารวมเงินจำนวนต่อไปนี้กันนะคะนักเรียน มีธนบัตร ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท สามฉบับเป็นเงินสามร้อยบาท แล้วก็ธนบัตรชนิดราคาห้าสิบบาทหนึ่งฉบับเป็นเงินห้าสิบบาท ธนบัตรชนิดราคายี่สิบบาทสองฉบับเป็นเงินสี่สิบบาท การรวมเงินมีหลายวิธีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรวมเงินสองวิธีค่ะให้นักเรียนดูนะคะ เอาวิธีแรกนะคะ นำสามร้อยบาทกับห้าสิบบาทมารวมกันก่อนค่ะเป็นเงินสามร้อยห้าสิบบาท จากนั้นนำสามร้อยห้าสิบบาทไปรวมเงินกับสี่สิบบาท เป็นเงินสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ดังนั้นมีเงินสามร้อยเก้าสิบบาท ต่อไปวิธีที่สองนะคะ นำห้าสิบบาทกับสี่สิบบาทไปรวมกันก่อนค่ะ เป็นเงินเก้าสิบบาท แล้วจึงนำสามร้อยบาท รวมกับเก้าสิบบาท เป็นเงินสามร้อยเก้าสิบบาท ดังนั้นก็จะมีเงินสามร้อยเก้าสิบบาทเท่ากันใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกรวมเงินวิธีไหน
รวมเงินกันต่อเลยค่ะนักเรียน มีธนบัตรฉบับละห้าร้อยบาทสองฉบับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท กับธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาทสองฉบับเป็นเงินสองร้อยบาท และธนบัตรฉบับละห้าสิบบาทสามฉบับเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เรามารวมเงินวิธีแรกก่อนนะคะ นำ หนึ่งพัน บาทไปรวมกับ สองร้อย บาท เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท จากนั้นเรานำเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ไปรวมกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นมีเงิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะนักเรียน นำเงิน สองร้อย บาท ไปรวมกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงิน สามร้อยห้าสิบ บาท จากนั้นนำ หนึ่งพัน บาท ไปรวมกับ สามร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นก็จะมีเงิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปมารวมเงินเหรียญกันนะคะ มีเหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญ เท่ากับร้อยสตางค์หรือหนึ่งบาท ต่อไปค่ะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สี่เหรียญ เท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์หรือหนึ่งบาทนั่นเอง ภาพที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ มีเหรียญสิบบาทสองเหรียญเป็นเงินยี่สิบบาท และเหรียญบาทสามเหรียญ เป็นเงินสามบาท กับ เหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งเหรียญ และเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สามเหรียญ รวมเป็นเงินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสตางค์หรือหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์นั่นเอง เรามารวมเงินกันเลยค่ะนักเรียน นำยี่สิบบาทรวมกับสามบาทเป็นเงินยี่สิบสามบาท จากนั้น เรานำยี่สิบสามบาทไปรวมกับหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ เป็นเงินยี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ ดังนั้นก็จะมีเงินยี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ
สรุปนะคะนักเรียน การบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์ การบอกจำนวนเงิน อาจบอกเป็นบาทเป็นสตางค์ หรือบาทและสตางค์ เงินจำนวนหนึ่ง สามารถแสดงด้วยธนบัตร หรือเงินเหรียญได้หลายแบบนะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดไปสรุปความรู้ได้ที่ลิงก์ที่คุณครูตู่แนบมาให้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ